สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับช่องถาวรออนทัวร์ครับผม วันนี้กติมาเบิ่ง นี่ครับงัว สำหรับการเลี้ยงงัวโครงสร้างใหญ่ๆครับ กสิบ่ใครกิน ฟางดีปานใดครับนี่ครับ นี่ครับเฟียงครับ เฟียงนี่ บ่ค่อยกินครับผม งัวมันนี่ ให้บ่หลายนะครับให้ฟางบ่หลายก็บ่ค่อยกินครับ กินใส่ก็เหลือนั่นครับ ส่วนมากเขากินแต่หญ้าครับผมก็เลย ปลูกหญ้าไว้หลายๆครับ ปลูกหญ้าไว้ให้กับใครเพียงพอครับเพราะว่างัวมันนี่ เขาบ่ใครกินเฟียงครับ อันนี้ผมสิให้แค่สองกีบด้วยครับ อันนี้ผมให้แค่สองกีบผมบ่กิน ตัวนี้กินนี่ครับ ก็สิเหลือน้อยนึงครับก็สิบ่ใครกินหลายครับ ตัวนี้กลีบเดียวครับ กลีบเดียวแล้วผมซาออกก็เลยเป็นเบิ่งได้หลายครับ นี่ครับ กลีบหนึ่งเป็นได้ครับผม สำหรับงัวผมครับผมสิบ่ใคร บ่ใครให้เฟียงครับเพราะว่า ให้ไปแล้วเขาบ่ใครกินครับผมดังนั้นผมก็ สิได้ใส่สูตรครับใส่สูตรเบิ่ง หลอกให้มันกินหญ้าครับผม ก่อนอื่นครับผมสิพามาเบิ่ง นี่ครับผม เฟียงครับ กลีบเดียว คือซ้ำนี่ครับให้แค่กลีบเดียวครับนี่ครับเฟียงนี่ เมื่อคืนผมก็ไว้ให้เฟียงครับเพราะว่าผมดีมาถ่ายทำ YouTube ครับผมก็เลยไว้ให้เฟียงเขาแต่ว่าตอนเช้าก็ให้ครับเขาก็บ่ใครกินครับ เป็นงัวที่บ่ใครกินเฟียงครับผมก็เลยเปลืองหญ้าครับผม นี่ครับ นี่ครับกลีบหนึ่งกับซ้ำนี่แหละครับผม กับบ่หลายครับผมให้ซ้ำนี่แหละครับ สองโตบางหันผมก็ให้สองกลีบครับผม นี่ครับเข้ามากลีบหนึ่งครับ อันนี้ก็ อันนี้มันหลุดออกครับเรียกว่าเป็นเครื่องกลีบครับเครื่องกลีบ เอาครับ นี่ครับการเลี้ยงงัวพันธุ์นี้ ถ้าซื้อแบบซื้อมาแบบถูกต้องแบบกินเฟี้ยงดีกินหยังดีก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่า ถ้าบ่ใครกินเฟี้ยงบ่ใครกินหยังนี่ครับ การเลี้ยงก็คือว่า ต้อง ปลูกหญ้าหลายๆครับผม ปลูกหญ้าไว้หลาย ว่างัวบ่ใครกินเฟี้ยงครับ เอาละครับ บัดนี้ งัวตอนยืนนะครับ ผมมีทดสอบครับผม ครับใส่สูตรครับ เกลือครับ เกลือนี่พอให้เปลี่ยนรสชาติของน้ำถึงครับน้ำผมมีใส่บ่หลายครับ นี่ครับน้ำ น้ำนี่ใส่ประมาณ บัวน้อยครับ น้ำ เครื่องเครื่องบัวครับ น้ำเครื่องบัว เกลือซ้ำนี่แหละครับ นะครับ คนไทยให้บ่มีครับผมต้องเทยากเนี่ย โอ้ นี่ครับ มันหล่นนะครับ <laughs> ให้ไปฝาหนึ่งเต็มนะครับมันหล่นครับ หยุดไปอยู่ครับ ปกติใส่แค่ได้กลิ่นนะครับอันนี้มันหลายไปนิดนึงครับ ใส่แค่เกือบเต็มครับผมว่าเต็มครับดีครับแต่ว่าอันนี้ มันหลายไปครับ มันหล่นครับผมเลยฝ่าเทครับเลยไปให้ทำเพิ่มเบิ้งนี่ครับมันหล่นฝานี่ครับ เอา นะครับหล่นออกเหี่ยออกเลยครับ อ่าเสียดายนะครับ คนคนคนครับ ครับเอาเกลือใส่ครับ เกลือครับประมาณนี้ครับ ครับหัวหอมแล้วครับหัวหอมแล้ว แลบลิ้นออกมาแล้ว นะครับสองตัวเลยครับแลบลิ้นออกมาแล้ว เอากินยังลานนี่ คนกันครับคนกัน เอาครับมานี่ครับ เอาครับห้องนี้เทแล้วครับ เทหาดแล้วครับ เอาครับว่าเขาจะกินบ้างแบบนี้ครับ เทครับเทครับ เทครับทุกตัวครับเว้ย เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ เอาครับ เทไปแล้วครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้ย เหี่ยวไปแล้วโอ้ย หยุดเอาปักมาดมนี่ นี่ครับบางๆครับผม ก็ยังเรือไหลครับ ไม่ครับ ไม่ครับอันนี้มันบ่เป็นผงครับ จัดไหมครับ นี่ครับการใส่ครับ นี่ครับ แค่ใส่ผิวๆครับบ่ให้บ่ให้น้ำฮอดพื้นครับน้ำฮอดพื้นกับ มันก็หงครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปครับงัวก็กินกินแล้วครับงัวที่บ่กินครับผม นะครับ ใส่กากน้ำตาลเข้าไปครับผม นะครับกินบักง่ายเลยครับ นี่ครับตัวที่บ่กินบ่หันครับที่มาถ่ายทำที่แรกครับเนี่ย นี่ครับกินแล้วครับ เจอกากน้ำตาลกินแล้วครับ อ่ะตัวนี้บ่กินครับ ให้ยืดซื้อ ซื้อเลยครับ ยืนซื้อเลยครับเอาครับแบบนี้ นี่ครับ ใส่สูตรต่อมาเลยครับ ตัวไหนบ่กินก็ใส่เข้าไปครับ ตัวไหนบ่กินครับ นี่ครับ ล้ำหวานครับ บางๆครับผม เอาครับทาบแล้วครับ <coughs> ครับบางๆครับผมคิดว่ามันเบิดครับผม เห็นไหมครับ เอาครับตัวนี้ นี่บ้าง กินแล้วครับกินแล้ว ตัวนี้บ้างครับ ครับ <coughs> เอาครับกินแล้วครับ กินทุกตัวครับอันนี้ครับเห็นไหมครับ สังเกตได้ครับว่างัวกินทุกตัวแล้วครับ ครับ ครับว่าก็ได้กินทุกตัวครับ ครับ นี่ครับ ชุดแรกครับที่ <coughs> ชุดนี้ว่าใครมากินเฟี้ยงครับเพราะว่ามันนี่ครับ ผมก็ต้องใส่วิธีนี้ครับผม เพราะว่า ผมผมบ่เอาเฟี้ยงมาหลายครับแค่สองร้อยสองร้อยมัดครับผม สองร้อยมัดครับ งัวมันนี่ก็มีแค่ตั้มนี่แหละครับตั้มเห็นครับ เพราะว่าอีกสองตัวหนึ่งไปแบ่งแบ่งกับเจ้าไปเลี้ยงนะครับแบ่งลูกครับผม เหลือผมก็เหลือ นี่ครับเจ็ดตัวครับ ในคอกครับ หนึ่งสองนี่ครับสามสี่ครับคอกละสองข้อนี้ห้าหกหกตัวครับหกตัว นี่ครับผมหกตัว อีกสองตัวอยู่บ้านกับเจ้าครับผม นี่ครับ กินดีแล้วครับ ครับเบื้องการกินครับแต่ละตัวครับ ตัวนี้มุดกินอย่างน้อยเนาะ เออครับกินฟางอยู่ครับ <laughs> ว่ามุดกินยัง ลูกเขาก็จะบ่กินครับอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับบ่กินเฟี้ยงเลยครับบ่ใครมักครับ ก็ใส่สูตรนี้ครับหลอกๆเขากินไปทุกมื้อแล้วเขาก็ กินเองครับ ครับเบื้องการกินครับผม ตัวนี้เขากินหลายครับเขาเขาจนหยุดกินแล้วครับผม นี่ก็ลองมาใส่เบิ่งครับมันก็กินดีครับผมก็นี่ครับเขากินโอ้คำใหญ่ครับผม นี่ครับ ครับ ให้เขากินจนเบิดครับผมให้ปล่อยออกทงครับผม ก็ ท่านผู้ที่เขามาใหม่ครับผม ถ้ารับชมรับฟังอยู่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องถาวรออนทัวร์นะครับ ก็คนที่รับชมผมก็ขอบคุณทุกคนครับ ผู้ติดตามนำด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับผม จากถาวรออนทัวร์ครับจากใจครับผม มื้อนี้ผมก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ